คันนี้นะครับไฟหน้าเขาจะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะไม่มีนะครับชุดสีคือใหม่กริบเลยหุ้มเบาะรถอยู่ผมจะยังไม่แกะออกนะเอาไว้ให้เจ้าของใหม่นะครับได้แกะเองดีกว่านะครับผมจะได้ลิ้มรสถึงแบบว่าความซื้อรถใหม่ป้ายแดงนั่นเองนะไม่กี่กิโล นี่เห็นไหมผลรวมนะครับศูนย์กิโลนะครับสวัสดีครับวันนี้พบกับร้านรถ เอ็ม ซี มอเตอร์ไซค์มือสองนะครับผมวันนี้นะครับจะมาถ่ายคลิปรีวิวนะครับกับรถรางวัลเข้าใหม่ของที่ร้านอีกแล้วนะครับผมรอบนี้นะครับได้เป็นรถรางวัลนะครับรุ่น Scoopy i นะครับผมสีดำคันข้างหน้าคันนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นรถใหม่ป้ายแดงเลยแหละเพราะว่าเลขไมล์นะครับเพิ่งจะวิ่งไปแค่ศูนย์กิโลเท่านั้นเองนะครับผมก็คือยังไม่ได้ใช้งานเลยนะเจ้าของเขารับรางวัลเสร็จปุ๊บเขาก็ติดต่อมาขายรถคันนี้ให้กับทางร้านเลยนะครับผมอ่ะก็ใครที่อยากจะได้นะครับ เอ่อ Scoopy i รุ่นนี้อยู่พอดีนะครับแล้วกำลังที่จะไปซื้อรถกับทางศูนย์นะครับคันนี้เดี๋ยวมาลองดูราคากันก่อนนะครับ save เงินในกระเป๋าไปนะครับก็ประมาณหลักพันกว่าบาทนะก็เกือบหมื่นประมาณนี้ละกันนะครับผมอ่ะก็ถือว่าถ้าเราไปซื้อรถใหม่ป้ายแดงจากศูนย์เนี่ยที่รถวิ่งศูนย์กิโลเหมือนกันนะครับไปต่อราคาเขา สองสามพันเขาก็ไม่ลดให้นะครับอ่ะแต่คันนี้ก็ถือว่า save เงินในกระเป๋าไประดับหนึ่งละกันนะครับผมเพราะว่ารถมันเพิ่งจะศูนย์กิโลจริงๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูสภาพตัวรถคันนี้กันนะครับว่าสภาพเนี่ยโดยรวมของเขาเป็นยังไงกันบ้างนะครับคันนี้นะครับรูปลักษณ์ภายนอกอะไรต่างๆนะครับต้องบอกเลยว่ายังเป็นของเดิมๆอยู่นะครับผม เรื่องในรายละเอียดนะครับฟังก์ชันของตัวรถนะครับคันนี้นะครับไฟหน้าเขาจะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะยิงแสงสีขาวออกมานะครับก็คือไฟหน้าสว่างเลยนะครับผมกระจังด้านหน้าอะไรต่างๆนะครับบังโคลนยังไม่มีรอยนะครับเพราะว่าอันนี้ก็จะเป็นรถใหม่กริบเลยนะครับลองสังเกตได้จากนี่เลยล้อลวดอะไรต่างๆเห็นไหมความใสของเขานะครับจานเบรกยังไม่มีรอยการกินจานของตัวผ้าเบรกเลยนะครับอ่ะยางรถอะไรต่างๆคันนี้ก็จะเป็นของเดิมๆทั้งหมดติดมากับทางโรงงานนะครับส่วนชุดสีทางด้านข้างนะครับนี่ตำหนิอะไรต่างๆก็ไม่มีนะครับชุดสีคือใหม่กริบเลยนะครับประมาณนี้ ให้ดูนะครับ ชุดสีทางด้านหลังนะครับขนาดยืนอยู่แบบไกลๆอย่างเงี้ยชุดสียังค่อนข้างที่จะเงาเห็นตัวผมได้แบบชัดเจนเลยนะครับท่อรถอะไรต่างๆก็ยังจะเป็นของเดิมๆทั้งหมดนะครับระบบระบายความร้อนตัวนี้ก็จะใช้เป็นตัวพัดลมนั่นเองนะครับแล้วก็ลองสังเกตจากด้านในนะครับพวกแข้ง นะครับยังไม่มีคราบเปื้อนพวกน้ำมันอะไรต่างๆนะครับนี่ใสๆกิ๊กๆแบบนี้นะครับผมจับมือด้านหลังอะไรต่างๆมีมาให้ครบนะครับไฟท้ายก็เป็นทรงกลมดูน่ารักนะครับเหมาะกับคุณผู้หญิงนะครับผมแล้วก็ เจ้า ซองพลาสติกเนี่ยถุงพลาสติกอันเนี้ยนะครับที่ที่หุ้มเบาะรถอยู่ผมจะยังไม่แกะออกนะผมก็จะทิ้งเอาไว้อย่างนี้เลยนะครับผมแล้วเอาไว้ให้เจ้าของใหม่นะครับได้แกะ เองดีกว่านะครับผมจะได้ลิ้มรสถึงแบบว่าความซื้อรถใหม่ป้ายแดงนั่นเองนะครับ ลูกค้าอาจจะสงสัยนะครับว่าเอ้ยทำไมรถมันมีแผ่นป้ายทะเบียนมีภาษีพรบอะไรแล้วใช่ครับรถคันนี้เจ้าของ ทางผู้จัดนะครับได้ติดเขาเรียกว่าอะไรอ่ะได้จดทะเบียนรถให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่ะพอเจ้าของรถคันนี้ที่ได้รับรางวัลนะครับพอเขาได้ เอ่อเล่มเขียวอะไรต่างๆมาครบนะครับเขาก็เลยติดต่อมาขายรถคันนี้ให้กับทางร้านเลยนะครับผมอ่านี่รูปลักษณ์ภายนอกก็จะประมาณนี้ชุดสีใหม่ครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เกะด้านหน้าซ้ายนะครับมีช่อง power outlet นะครับเอาไว้ชาร์จโทรศัพท์มือถือนะครับผมกุญแจรถมีมาให้สองดอกนะครับอ่าแล้วก็พวก U-box อะไรต่างๆนะครับนี่สภาพก็จะเลี่ยมๆแบบนี้นะครับผม อ่านี่ประมาณนี้นะครับนี่ อ่า book service นะครับกุญแจมีมาให้ครบนะครับน้ำมันก็เติมรองรับ อี ยี่สิบ นะครับผมอ่าแล้วก็เดี๋ยวมาดูที่หน้าจอกันนะครับว่ารถเลขไมล์กี่กิโล นี่เห็นไหมผลรวมนะครับศูนย์กิโลนะครับผมนี่บอกเวลาได้นะครับบอกสถานะน้ำมันเป็นแบบดิจิตอลนะครับมีโหมด Eco มีระบบ Idling มาให้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็หน้าจอเนี่ยบอกความเร็วแบบมินิมอลเลยนะครับดูน่ารักน่ารักนะครับเหมาะกับคุณผู้หญิงนะครับผมส่วนเรื่องของสภาพเครื่องยนต์อะไรต่างๆเนี่ยนะครับเอ่อต้องบอกเลยว่ามันก็คือรถใหม่นะครับผมอ่ะคันนี้สรุปคะแนนเลยละกันนะครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมหักลบคะแนนให้นิดนึงนะครับผมเพราะว่าจะไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกับรถใหม่ก็ยากอยู่นะครับผมก็ให้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ละกันนะครับเพราะว่ารถมันไม่มีที่ติที่เตียนอะไรเลยนะครับแล้วก็ส่วนเรื่องราคานะครับคันนี้ผมตั้งราคาขายนะครับอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับผมก็ safe กว่าไปออกใหม่เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ไม่ต้องไปเสียตังค่าจดทะเบียนอะไรแล้วนะครับผมเพราะรถคันนี้มีการจดทะเบียนมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะเหลือแค่โอนเปลี่ยนชื่อนะครับเป็นชื่อของเจ้าของใหม่อย่างเดียวนะครับผมอ่ะประมาณนี้นะครับและถ้าเกิดหากใครสนใจนะครับสามารถนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับที่เบอร์มือถือ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์ สาม เก้า หก หรือจะ add ไลน์ร้านมาก็ได้ที่ ไอ ดี ไลน์ แอท ไซน์ เอ็ม ซี หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง มีตัวแอดนำหน้าด้วยนะครับผมสามารถเข้ามาดูรถคันจริงได้นะครับที่ซอยเพชรเกษม เจ็ดสิบเจ็ด นะครับหรือที่ร้านนะครับมีบริการจัดส่งให้ทั่วประเทศไทยเลยไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ในกรุงเทพหรืออยู่ต่างจังหวัดนะครับก็สามารถจัดส่งให้ได้หมดนะครับแล้วก็รองรับการเก็บเงินปลายทางที่หน้าบ้านของลูกค้าเองด้วยนะครับผม ตอนนี้นะครับรถที่ร้านผมเนี่ยจะมีให้ได้เลือกซื้อนะครับมากกว่า เก้าสิบ คันเลยนะครับมีรถตั้งแต่เป็นรถรางวัลแบบนี้นะครับรถมือสองสภาพดีนะครับมีตั้งแต่เกรด A B C นะครับลูกค้าอยากได้รถแนวไหน Big Bike นะครับก็สามารถเข้าไปดูได้ผ่านหน้าเว็บไซต์นะครับโดยใช้ชื่อเว็บไซต์ว่า ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม ซี มอเตอร์ไซค์ ดอท คอม นะครับผมแล้วก็สามารถที่จะติดตามผลงานซื้อขายกันได้นะครับผ่านช่องทาง Facebook โดยใช้ชื่อเพจว่า เอ็ม ซี มอไซค์นั่นเองนะครับหรือถ้าเกิดอยากจะดูคลิปรีวิวสภาพตัวรถนะครับของแต่ละคันแบบละเอียดนะครับผมก็อย่าลืมที่จะกดติดตามกด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับช่อง YouTube ช่องนี้กันเอาไว้ด้วยนะครับผมเพราะว่ารถแต่ละคันนะครับผมก็จะมาถ่ายคลิปรีวิวให้นะครับว่ารถคันนี้สภาพเป็นอะไรยังไงนะครับผมอย่างคันนี้นะครับรถก็คือเป็นรถใหม่ป้ายแดงเลยนะครับอ่าเราก็ไม่ต้องพูดเยอะของใหม่นะครับยังไงมันก็ไม่มีตำหนิอยู่แล้วนะครับผมเรามาวัดกันที่ราคานะครับว่าราคานี้นะครับ safe กว่าการออกป้ายแดงนะครับแล้วยังคุ้มค่ากับการที่จะซื้อไหมนะครับผมอ่าถึงแม้ว่าจะเป็น รถนะครับมือสองแต่สภาพเนี่ยคือป้ายแดงเลยแหละนะครับผมอ่ะไงวันนี้ก็ขอฝากเจ้า Honda Scoopy i นะครับคันนี้เอาไว้เป็นตัวเลือกเพิ่มเติมอีกหนึ่งคันด้วยนะครับขอบคุณครับ